มาครับเพื่อนๆวันนี้ มีทีเด็ดนะครับจากน้ำพริกตาแดงธรรมดานะครับอันนี้ ห่อละ5 บาทหรือว่าใครสะดวกเป็นกระป๋องก็ได้นะครับ จะมาทำให้รสชาติ เลิศรสขึ้นเยี่ยมมากๆแน่นอนนะครับง่ายๆไอ้พวกนี้เอาไว้โชว์เฉยๆนะครับง่ายๆมีแค่2อย่าง แล้วก็ นี่ฮะ มะกอกนะมะกอกใครหาได้ต้องหามาเติมในนี้นะครับ นี่ห่อละ5 บาทนะครับแกะเลย อุปกรณ์ไม่ต้องใช้ครกนะครับ ก็ ใช้ถ้วยเอาไว้ โคเลงโคเลงนะ แกะครับ แกะออกมาเลย ตอนน้ำตาแดงก็ต้องมีขั้นรสชาติดีนะครับเป็นพื้นฐานนี้ก่อนนะครับ เอาร้านที่เรา เคยรับประทานนะครับที่รสชาติดีที่เราชอบ เอามาปรุงเพิ่มมันจะดีนะครับแนะนำ แต่ถ้ารสชาติไม่ดีเอามาปรุงเพิ่มมันก็พอใช้ได้ครับแต่ว่ายิ่งอร่อยก็ยิ่งอร่อยขึ้นอีกนะแนะนำเลย ขออนุญาตแกะ ใช้ช้อนกับถ้วยครับ มันจะได้กินอร่อยแซ่บๆนะครับเสร็จแล้วเราต้องไป กินกับแคบหมูก็ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะแคบหมูก็ได้หมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งโบราณเนี้ยหมูปิ้งเกลือเนี้ยอร่อยครับอร่อยไข่ต้มก็ได้นี่ไข่ต้ม อร่อย นี่นะครับ แกะแล้ว มะกอกนี่ มะกอกใช้2 ลูกนะครับเพราะว่าใช้น้ำพริกไป2ห่อแล้วห่อละ5 บาท มะกอกก็ฝานไปเลยครับอู้ยน้ำฉ่ำๆเลย วันนี้ผมฟิต ซื้อสต็อกฟิตไว้เยอะเลย ครับ นี่ครับเวลาเราละลายแล้วน้ำก็จะฉ่ำๆ2 ลูกนะ ทำให้รสชาติดีหอมนะครับหอม เราจะผ่าครึ่งก็ได้นะ น่าจะสะดวก นี่ ช้อนนี่แหละ คุเลคุเลไปคนไป นะครับ คนไปพอให้เนื้อที่ ติดเม็ดมันออกนะครับออกทั่วๆโอเคได้ระดับหนึ่งก่อน ผงนัว ใส่เล็กน้อยนะครับ ใครชอบมากก็ใส่มาก น้ำปลาร้านะครับแล้วแต่สูตรที่เราชอบ น้ำปลาร้า มาโคเลให้เข้ากัน เข้ากันนะ โคเล โคเลให้เข้ากัน เข้ากับเนื้อ เดี๋ยวเติมน้ำอุ่นนะครับ หรือว่าน้ำสุก ต้มสุกแล้วก็ได้ครับ ใส่ลงไป ใส่ให้พอเหมาะครับ ค่อยๆ เติม นี่ระดับพอดีละ สีสันก็เริ่มมาแล้ว นี่ครับ คน คน คนให้มันเนื้อน้ำพริกตอนแรกให้มันกระจายนะครับ ให้มันกระจายนัวๆ ไปเลย โอ้ ได้ละ ได้ที่ละ ชิมครับ ชิม เยี่ยมเลยอะ เตรียมจานที่เราจะใช้นะครับ ตกแต่ง เพราะว่าจานนี้มันไม่สวยแล้ว เพราะเราใช้แทนครกเนาะ คุเลคุเลมันเลอะเทอะหมดแล้ว เทลงไป ใช้เวลาไม่นานครับ เนี่ย อร่อยมากเลยนะครับ จากเดิมๆ นี่ไม่หอมเลยนะ จะมีแต่กลิ่นพริก เรียบร้อย ตกแต่งหน้าด้วยผักชีนะครับ ต้นหอม สุดๆ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาเจอข้าวร้อนๆ กับหมูปิ้ง นี่ เป็นไงบ้างล่ะครับ ทีเด็ด บอกเลย บอกเลยว่าทีเด็ด ลองไปทำกันดูนะครับ นี่น้ำพริกตาแดง สูตร special พิเศษ มะกอก เด็ดมาก